ตลกมากแบบหนูอะฝันแบบ ไปเรื่อยทุกวันเลยอะอย่างเมื่อเช้าล่าสุดตอนช่วงประมาณแปดโมงใช่ไหมหนูอะ ยังไม่ ยังไม่ตื่นแต่ว่าฝัน ฝันได้คาใจมาก ฝันว่าแบบ บนเวทีอะแบบเหมือนหนูอะไปดูโรดโชว์สักโรดโชว์หนึ่งแล้วเพลงบ้านแห่งหัวใจอะเขาขึ้นกันหกคนใช่ปะแล้วแบบบนเวทีอะเขาทำอะไรกันก็ไม่รู้อะแบบ ไม่รู้ว่าใช่ member หรือเปล่าแบบมันไม่เห็นหน้ามันจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แบบเขาแบบยืน blocking อะไรไม่รู้เหมือนเขาจำกันไม่ได้อะเออนั่นแหละ แล้วหนูก็แบบดูแล้วหนูก็ขัดใจมากว่าแบบใช่มันมันยากขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยมันอะไรแล้วอยู่ดีๆอะหนูอะก็จำไม่ได้อะแบบ จำไม่ได้ว่าแบบ blocking ท่อนฮุกเพลงอนัตตกามันแบบมันยืนยังไงอะแบบอยู่ดีๆก็งงอะแล้วก็แบบ คาใจในฝันนานมากจนแบบ <coughs> ตื่นมากำลังจะจับโทรศัพท์แล้วเหมือนแบบพอสมองมัน reset ปุ๊บจับโทรศัพท์ปุ๊บอยู่ดีๆแบบภาพ blocking ก็เด้งมาตุ๊ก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 อย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยแบบว่าโอเคจำได้ละสบายใจนอนต่อ นั่นแหละทุกคนตลกมากเลยอะคือแบบในฝันอะจำไม่ได้ใช่ไหมแต่แบบพอรู้สึกตัวพอกำลังจะจับโทรศัพท์ปุ๊บอะภาพมันแบบตุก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 มาในหัวเลยอะก็เลยแบบ โอเคสบายใจแหละ <laughs> แล้วก็นอนต่อ ต่อได้คือแบบฝันไปเลอะไปเรื่อยมากอะแต่ว่า จำคือมันเคยจำได้แต่หนูจำไม่คือหนูตื่นมาหนูจำได้นะแต่ว่าแค่ตอนนี้หนูจำไม่ได้แล้วเพราะว่าหนูว่าฝันเยอะเกิน